สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ Hello everyone วันนี้มาเจอกับคุณครูอีกแล้วนะคะสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่1นะคะ วันนี้เจอกับครู Tangmo อีกแล้วนะ คุณครูให้ใบงานพวกเราไปทั้งหมด2ใบงานนะคะ2ใบงานเป็นเรื่องของ numbers นะคะ numbers ก็คือตัวเลขนั่นเองนะคะ number ที่1ถึง20นะคะ 1 to 20 นะคะ one ก็คือ1 20 ก็คือ20นะคะ 1 to 20 1ถึง20นะคะมาดูกันซิว่ามีเลขอะไรบ้าง แผ่นแรกนะคะก็คือตัวนี้คุณครูให้นักเรียนระบายสีนะคะ Please color this number picture โอเคนะคะให้พวกเรา color ก็คือระบายสี ตัวเลขนะคะที่คุณครูให้ไปนะคะนักเรียนอาจจะเอาสีอะไรก็ได้นะคะอย่างเช่นคุณครูหมายเลข1คุณครูก็เอาเป็นสีฟ้าอย่างนี้นะคะ โอเคไหม ก่อนอื่นนะคะเรามาดูกันว่ามันมีตัวเลขอะไรบ้างนะคะ number one อันแรกค่ะ one 2ก็คืออะไรคะ two ใช่ไหมคะ three four five six seven eight นักเรียนระบายคนละสีก็ได้นะคะคุณครูอันนี้คุณครูระบายสีเดียวนะคะนักเรียนควรที่จะระบายคนละสีนะคะ nine ก็คือ9 10 11 12แต่ละข้อนะคะจะมีตัว หนังสือด้วยข้างล่างนะคะให้นักเรียนเอาคำตอบที่อยู่ในหน้านี้ไปตอบในแบบฝึกหัดถัดไปนะคะ13ก็คือ 13นะคะเราเรียกว่า 13 14 14 15 15 16 16 17 17 18 18นะคะ 18แล้วก็ 19แล้วก็ 20นะคะ20ก็คือ20นั่นเองนะคะ ทีนี้นักเรียนระบายสีเสร็จแล้วนักเรียนก็ดูนะว่ามันเขียนอย่างไรบ้างในแต่ละตัวนะคะทีนี้ให้นักเรียนดูใบงานถัดไปนะคะ เดี๋ยวนะ วิธีการท่องนะคะ ท่อง1ถึง20 นะคะ เราก็จะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 โอเคไหม ประมาณนี้นะคะ โอเค ทีนี้ให้นักเรียนลองฝึกนะคะ ด้วยตัวของนักเรียนเองที่บ้านนะคะ practice at home นะคะ ทีนี้ครูจะพาเรามาดูนะคะ ในแบบฝึกหัดที่ครูให้พวกเราไปดูนะคะ ว่าทำอย่างไรนะนักเรียนถ้าเกิดว่าเกิดข้อสงสัยนะคะ มาดูกันให้นักเรียนดูหมายเลข1นะคะ one ก็คือ 1 O N E 1นะคะ ทีนี้ มาดูวิธีการนะคะ นักเรียนทำยังไงถึงจะง่ายในการทำนะ นักเรียนดูไปทีละข้อค่ะ ข้อแรกนะคะเนี่ยตัวสีเหลืองที่คุณครูไฮไลท์เนี่ยนะคะ มันให้ข้างหน้าเว้นว่างไว้ ข้างหลังก็เว้นว่างไว้ และตรงกลางมี W นะคะ นักเรียนจะต้องไปดูอีกหน้าหนึ่งนะคะ ว่ามันทำอย่างไร มันมีตัวไหนเอ่ยที่มี W ตรงกลาง และขึ้นต้นด้วยอะไรก็ไม่รู้ และลงท้ายด้วยอะไรไม่รู้ มันมีทั้งหมดกี่ตัวคะ 3 ตัวใช่ไหมคะ 1 2 แล้วก็ 3 นะคะ อะไรเอ่ยมี 3 ตัวมี W อยู่ตรงกลาง คุณครูได้คำตอบแล้วนะคะ ตอนนี้คำตอบก็คือ two นั่นเอง T W O two นะคะ นี่ค่ะ เห็นไหม T W O 2 นะคะ ที่แปลว่า 2 เนี่ยนะคะ เนี่ย T W O 2 แปลว่า 2 นะคะ เนี่ยแบบนี้นะคะ เราก็เอาลงมาเติมในแบบฝึกหัดของเรานะคะ ไหนล่ะ นี่นะคะ T W O 2 แบบนี้เป็นต้นนะคะ จริงๆง่ายมากเลยนะ คุณครูไม่ค่อยอยากเฉลยเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าให้นักเรียนลองทำดูนะคะ มาดูกันนะ เดี๋ยวครูช่วยก็ได้นะคะ มาดูอันที่สองนะคะ อะไรเอ่ย แล้วลงตัวมันมีทั้งหมดกี่ตัวคะ 1 2 3 4 5 มีทั้งหมด 5 ตัวนะคะ 5 ตัวและมีตัว G อยู่ตรงกลาง อะไรเอ่ยที่มีอยู่ 5 ตัวและมีตัว G อยู่ตรงกลาง คุณครูเห็นแล้วนะคะ มันคือ 8 นั่นเอง 8 ที่แปลว่า 8 เนี่ย เห็นไหมมี G อยู่ตรงกลางนะคะ มี G อยู่ตรงกลางเนี่ย เห็นไหมมี G อยู่ตรงกลางนะคะ แล้วก็มีข้างหน้า 2 ตัว แล้วก็ข้างหลังอีก 2 นะคะ แบบนี้นะคะเดี๋ยวเปิดกลับไปกลับมาตาลายมันคือ 8 8 นั่นเองนะคะ ก็คือ EIG 8 8 นะคะ ก็คือตอบมาเลย E I G H T 8 8 แบบนี้นะคะ ก่อนอื่นนะคะ ก่อนอื่นเวลานักเรียนทำนะ นักเรียนให้หาคำศัพท์เหล่านี้ให้ครบก่อนนะคะ แล้วนักเรียนค่อยโยงทีหลังนะคะ two แปลว่า 2 eight แปลว่า8อ่ะ two แปลว่า 2 2 อยู่ฝั่งนี้เอาลากไปเลยค่ะ นี่นะคะ ต่อไป eight แปลว่า 8 ถ้านักเรียนจำไม่ได้นะ นักเรียนเขียนไว้ด้วยก็ได้นี่8 อันนี้คือ 2 ใช่ไหมคะ โอเค eight แปลว่า 8 นะคะ 8 อยู่ตรงไหนนะ f 8อยู่ฝั่งไหน 8 อยู่ข้างหน้านะคะ นักเรียนก็ลากลงไปเลยค่ะ นี่นะคะ 8 อยู่ข้างหน้าแบบนี้ เห็นไหมเนี่ยนะคะ นักเรียนก็ลากลงมาแบบนี้ ก่อนที่นักเรียนจะลากนะคะ ให้นักเรียนหาให้ครบทุกตัวก่อนนะคะ แล้วค่อยลากทีหลัง โอเคไหม ให้ผู้ปกครองช่วยดูได้นะคะ โอเค เพราะว่าเฉลยมันอยู่ในหน้านี้นะคะ อยู่ในหน้านี้ โอเคนะ ให้นักเรียนเทียบอยู่ในนี้ค่ะ โอเคนะ เดี๋ยวให้นักเรียนลองทำมาเองนะคะ ถ้าเกิดว่าใคร นักเรียนทำได้แน่นอนนะคะ ถ้าเรียนทำไม่ได้ให้ผู้ปกครองช่วยได้ หรือพี่ใครมีพี่ก็ให้พี่ช่วยได้นะคะ โอเคนะครูจะไม่เฉลยให้ทั้งหมดนะคะ ให้นักเรียนลองทำเองนะคะ เอาเป็นว่าเอาไว้แค่นี้นะคะ I will talk to you later โอเคไหม See you later นะ Bye. <laughs>